สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมังกรนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนเข้าไปฟังกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้หนึ่งคำถามนะคะในไลฟ์สด อ่าเอาแบบตรงๆหนักหน่วงกันเลยนะ ซึ่งต้องระมัดระวังมากในการเดินทางนะ แล้วยิ่งจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปท่องเที่ยวระวังให้มาก ในชาวราศีมังกรสัปดาห์นี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณดวงจะฝันเห็นผี เดินทางก็จะเห็นผีนะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางด้านจิตวิญญาณเยอะนะ แล้วก็ยิ่งเป็นช่วงที่มันก้าวผ่านฝรั่งเรียกฮาโลวีนมาแล้วเนาะ แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ใน สิ่งที่ เกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณ ในชาวราศีมังกรเนี่ยจะค่อนข้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นความตายหรือไปได้รับข่าว หรือแม้กระทั่งว่า ได้รับข่าวเรื่องสุขภาพของตัวเอง เจ็บป่วยด้วยเรื่องใดนะคะ หรือในเรื่องของคนใกล้ตัวในการเจ็บป่วยนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในคนที่เกิดราศีมังกรจะมีในสภาวะหนึ่งฝันแม่น นะ แล้วยิ่งใครที่อยู่ในที่ที่แรง ที่ที่แรงนั่นหมายถึง เวลาไปอยู่แล้วมีความรู้สึก อืม ถ้าเป็นคนที่ มีสภาวะขนลุกนะ ขนหัวลุก หรือเขาเรียกเนี่ยพลังในตัวเองค่อนข้างที่จะตอบรับกับสภาวะรอบๆตัว พวกนี้พอปฏิบัติมากๆนะคะ จะต้องบอกเลยว่าสื่อสารกับทางด้านจิตวิญญาณค่อนข้างแม่น จับสิ่งใดหรือเข้าไปในพื้นที่ใด ถ้ามันกระทบเขาก็จะได้ญาณบารมีตรงเนี้ยที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยทำให้เขารู้สึกทันทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดี ถ้าไปในที่ที่มีอาถรรพ์หรือเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นที่เก่าหรือที่ตรงนี้แรง หรือจะต้องอย่างเช่นคนทำในเรื่องของก่อสร้าง ขน ที่ดินนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนที่ดิน การค้าขายของเก่า หรือในการที่จะต้อง ไปพูดคุยเจรจานะคะกับ เรารู้อยู่แล้วว่าสถานที่นั้นค่อนข้างรุนแรงและอาจารย์จะบอกว่าถ้าคุณไม่ป้องกันนะ ถ้าคุณไม่ป้องกันเอาป้องกันยังไงหนึ่งในเรื่องของเชิญบารมีครูบาอาจารย์ก่อนนะคะในก่อนที่จะเดินทางไปในสถานที่นั้นสองมีเครื่องรางอะไรพกอาราธนาให้ดีสามกลับมาทำไมอาจารย์สอนบ่อยๆให้คุณอาบน้ำมนต์นะคะทำเสมอๆนะอาจารย์จะบอกเลยว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะได้พบเจอเรื่องแบบนี้แน่ นะคะหรือไม่ก็จะต้องได้ยินในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่ เรารู้จักหรือแม้กระทั่งตัวเราเอง และในดวงชะตาของในชาวราศีมังกรถามว่าในเรื่องของด้านดีในเรื่องของการงานการงานมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีสิ่งต่างๆเข้ามาทำให้คุณอยากรู้อยากทำอยากลองอาจารย์จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งในชาวราศีมังกร ใครชวนทำธุรกิจหรือใครชวนทำอะไรนะคะคุณอย่าใช้ในความ ในความอยากแล้วก็กรรมเก่าของเรานะคือเห็นแล้วก็อยากทำทันทีนะ <coughs> มันจะเป็นกรรมจะเป็นตัวขับทำให้เราอะ เกิดเรื่องราวต่างๆนานาเพราะฉะนั้นในชาวราศีมังกรถ้า ศรัทธาเชื่อมั่นในเรื่องของการดูดวงชะตานะอาจารย์ให้เช็คดวงก่อนทำได้ไม่ได้คุณรู้ไหมแม้กระทั่งนักธุรกิจใหญ่ๆนะคะเขาก็ยังต้องเช็คดวงของเขาเองเพื่อความมั่นใจคิดมาก่อนแล้วนะคะมีแผนในหัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาให้ครูบาอาจารย์เช็คดวงนะคะเพื่อในการตัดสินใจนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับราศีมังกรจะประมาทไม่ได้แต่มันก็มีอะไรอะไรเข้ามาให้เราเลือกค่อนข้างเยอะรวมไปถึงสิ่งนั้นน่ะเป็นเรื่องของระดับประเทศระดับโลกได้เลยเพราะฉะนั้นกิจการของคุณน่ะเกี่ยวกับการถ้าใครทำเรื่องนำเข้าส่งออกอยู่ตอนนี้ก็จะค่อนข้างเจอปัญหาค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นก็จะกระทบด้วยเรื่องอ่าสงครามหรืออะไรต่างๆในมูลค่าของทองคำเหล็กนะคะอะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสัปดาห์นี้นะคะในชาวราศีมังกรจะเป็นดวงที่เรียกว่าจะเห็นผีนะแล้วก็จะรวยเพราะผีได้หรือจะ เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะโดนกระทบจากภูตผีปีศาจได้เช่นกันนะคะยิ่งโบราณโบราณบอกว่าไปไร่ไปนาไปในสถานที่ที่เป็นอาถรรพ์หรือที่ที่เขาห่วงห้ามอะไรต่างๆนะคะกลับมาบางทีเจ็บขาแข้งต่างๆไม่มีสาเหตุก็มี ลูกศิษย์อาจารย์บางท่านนะ มาขอนอนเทียนบางกรรม ด้วยที่ มีอาชีพ รับเหมาก่อสร้างถมที่ต่างๆนะคะ ไปได้ไปขุดนะคะ ขุดเอาดินเพื่อย้ายจากตรงนี้ไปอีกตรงหนึ่งนะคะ ด้วยคำสั่งของเจ้านาย ทีนี้เขาก็บอกว่าแม้กระทั่งเป็นที่ป่าช้าเก่าหรือว่าป่าช้าเนี่ย ซึ่งก็ขุดเจอกระดูก เจอหัวกะโหลกบางทีเจอถุงเลือดเป็นก้อนๆอะไรต่างๆ ซึ่งเขาก็รู้สึกเหนื่อยกับอาชีพเขามาก แต่เสร็จแล้ว ต่อให้คุณแบบว่า มีได้เงินขนาดไหนจากการรับจ้าง มันไม่สามารถรักษาทรัพย์ได้นะคะ ที่สำคัญคือครอบครัวหรือสุขภาพเราก็มีปัญหา แต่คุณจะรู้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นการแก้การเคลียร์การล้างเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของพิธีกรรมเหนือดวงนั่นเอง ก็ฝากประมาณนี้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ถ้าใครรู้แบบนี้รู้ล่วงหน้านะ อืม ไหว้เจ้าที่นะคะ ให้เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวทีมงานน่าจะ อัพในเรื่อง อ่า อัพคลิปนะคะ วิธีการไหว้เจ้าที่พระแม่ธรณีไหว้อย่างไร ไปทำเองได้อาจารย์ อ่า ถ่ายจากตอนที่ขออนุญาตพระแม่ธรณีในการที่จะปลูกสร้างหอสวดมนต์จริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็ไปดูเอาแล้วก็พูดตามนะคะ ง่ายๆ ทำเอาบ่อยๆ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ แล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของเรา ถ้าหามดหาหมอไม่หายนะคะ แล้วเรารู้เลยว่ามันเป็นอาการของการเกี่ยวพันกับเรื่องที่ อ่า เหนือธรรมชาตินะคะ ก็ต้องแก้ไข เพราะว่าเอาเถอะช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพูดผีปีศาจแน่นอน เลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ ก็ฝากประมาณนี้ ใคร อยากดื่มชาบัวนะคะ ชาดอกไม้ ให้ทัก หาอาจารย์ นะคะ ถ้าใครตามสตอรี่จะรู้เลยว่ามัน มันน่าทานแล้วมันทรงคุณค่าเนาะ เอ่อ เอากลับไปทานเพื่อจะได้เสริมใน ในบารมีและราศีออร่าของตน และกระซิบบอก ถ้าทานถึงสามสัปดาห์ขึ้นไป กลิ่นตัวจะไม่มีนะคะ กลิ่นกายก็จะหอมนั่นเอง แล้วก็บำรุงหัวใจให้สดชื่นแจ่มใสด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs>